ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่น้องครูดอยนะอยากกินของแซ่บๆนัวๆมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ว่างๆ ก็ว่าสิไปหาอันเจ๊นางที่ร้านอาหาร ใหญ่ นำ นัว มาไปด้วยกันค่ะ ไปเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ร้านอาหาร ใหญ่ นำ นัว ครูดอยกสิถ่ายบรรยากาศสวยๆของร้านให้เบิ่งก่อนเด้อจ้า เพิ่นก็แต่งร้านได้สวยงามมากพี่น้องเอ้ย มีต้นคริสต์มาส มีบ่อน้ำพุ มีปลาคาร์ฟมีมุมสวยๆเอาไว้ให้ถ่ายรูป เดี๋ยวครูดอยสิพาไปพบกับเจ๊นางเด้อค่ะ
นี่ค่ะครู
อันนี้คืออันนี้คือเจ๊นางผู้บริหารร้านอาหาร ใหญ่ นำ นัวนะคะ สวยหุ่นดีเป็นผู้มีความมากความสามารถนะคะทำอาหารก็เก่งนะคะ อัธยาศัยดีมากยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เจ๊นางเจ๊นางร้านอาหารเจ๊นางเนี่ยเปิดทุกวันบอ
เปิดทุกวันค่ะ
ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เวลาสองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
บอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสอง เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
เจ๊นางอันเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านคืออะไร
แปะซะปลาช่อนค่ะ
วันนี้ครูดอยจะได้กินไหมคะ
กินค่ะ
เมนูโปรดของครูดอยนะคะ
ตำจีนค่ะ
โอเคทำไมเจ๊นางจังเลยทำไมน่ารักจังเลย
ตำจีนค่ะของคุณครูค่ะ
ค่ะ วันนี้ให้ครูดอยจัดเต็มเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะมาแล้วนี่คือเมนูอะไรคะ
ปลาราดเอน้ำปลาค่ะ
โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะน่ากินมากเลยค่ะ
เอาขึ้นไปหาหน้าค่ะ
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
ดึงมานี่
<laughs> แล้วแล้วอันนี้ล่ะลูกอันนี้เมนูเมนูอะไรคะ
อ่า น้ำเป็น
โอ้อ่าน่ากินมากอันนี้เป็นน้ำราดของมันค่ะเมนูที่สองเมนูนี้คืออะไรคะอะไรลูก
อ่าวาง
แกงส้มแป๊ะซะปลานิลครับ
แกงส้มแป๊ะซะเมนูนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดเลยค่ะ
ใหญ่มากใหญ่
อ่านะคะใหญ่มากเลยค่ะปลาก็ใหญ่มากเลย
เมนูเด็ดค่ะ ยำเล็บมือนางค่ะยำเล็บมือนาง
อันนี้คือเมนูอะไรคะ เยี่ยมค่ะ
ชื่อเจ้าของร้านนะคะ เนี่ย เล็บมือนางค่ะ
และเมนูนี้คือตำตีนเมนูโปรดของครูดอยเองค่ะไปเหอะเราไปกินกันเถอะค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ให้ปากให้ตั้งโอ้อืม
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อาหารเสร็จแล้วนะคะเจ๊นางก็ยังใจดีนะคะมีของหวานตบท้ายให้ด้วยค่ะนี่คือเมนูชาเขียวมัทฉะมื้อนี้ครูดอยก็อิ่มไล่ไล่ค่ะอิ่มจนท้องเบ่งเลยขอบคุณเจ๊นางนะคะผู้บริหารร้านใหญ่นำนัวนะคะวันนี้อร่อยมากนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมานะคะถ้ามาไม่ถูกนะคะก็ให้มาหาครูดอยเดี๋ยวครูดอยจะพามาค่ะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่
เขียวมัทฉะ
เจ๊นางบอกไว้แล้วนะคะ ติดต่อเบอร์นั้นก็ได้นะคะ ฝากร้านอาหาร ใหญ่ นำ นัว ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ